บทที่ 1 ความรู้เบื้องต้น การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์หมายถึงกระบวนการการดำเนินงานที่ส่งเสริมให้บุคลากรเพิ่มความรู้ knowledge ทักษะ skill มีพฤติกรรมการทำงาน attribute ที่เหมาะสมกับงานที่รับผิดชอบซึ่งเป็นการเพิ่มศักยภาพของบุคลากรให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาเหตุที่ต้องพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ 1. สภาพแวดล้อม สังคม เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไป 2. ขีดความสามารถขององค์การและทรัพยากรมนุษย์อยู่ในระดับต่ำ 3. ปรับบทบาทของทรัพยากรมนุษย์มุ่งไปสู่ 3.1 เป็นการเพิ่ม Change Agent ที่แปลว่าผู้นำการเปลี่ยนแปลง 3.2 การสร้างสิ่งแวดล้อมแห่งการเรียนรู้เพื่อนำไปสู่องค์การแห่งการเรียนรู้ ความแตกต่างระหว่าง HRD และ HRM เป็นแนวคิดของ HRM เน้นการทำงานเชิงรุกมากกว่าการทำงานเชิงรับ ถือได้ว่าเป็นฟังก์ชันงานที่กำหนดขึ้นเพื่อช่วยและสนับสนุนการทำงานของผู้จัดการและหัวหน้างาน ตามสายงานต่างๆ ที่เรียกกันว่า Line Manager ซึ่งปรัชญาของ HRM นั้นจะอยู่ที่การหาบุคลากรให้เหมาะสมกับองค์กร ลักษณะงาน และการใช้คนให้เกิดประโยชน์สูงสุด Put the right man on the right job องค์ประกอบของ HRD 1. การพัฒนารายบุคคล ID 2. การพัฒนาสายอาชีพ CD 3. การบริหารผลการปฏิบัติงาน PM 4. การพัฒนาองค์การ OD
ทรัพยากรมนุษย์เกิดขึ้นจากการผสมผสานแนวคิดทั้งสามด้าน 1. ทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ 2. ทฤษฎีระบบ 3. ทฤษฎีจิตวิทยา พื้นฐานของทฤษฎีทั้งสามด้าน เช่น แนวคิดกระบวนการรื้อปรับกระบวนการทางธุรกิจ หรือที่เรียกว่า Reengineering นั้น เป็นการมุ่งเน้นให้พนักงานทุกคนต้องลดต้นทุนค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น ทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ ลดขั้นตอนการทำงานที่ไม่จำเป็นให้น้อยลงเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพการทำงานมากยิ่งขึ้น ทฤษฎีระบบ รวมถึงการนำหลักการทางจิตวิทยามาใช้ในระหว่างการทำ Reengineering ทฤษฎีจิตวิทยา วิวัฒนาการ HRD ยุคกรีก โรงเรียนการศึกษา ยุคโรมัน ฝึกทักษะภาคปฏิบัติ ยุคกลาง ด้านการศึกษาแก่ชายหญิงเท่าเทียมกัน ได้เพิ่มคุณค่าแก่การฝึกงานทางด้านทรัพยากรผ่านประสาทสัมผัส ประสบการณ์ และการฝึกงาน ยุคปัจจุบัน ดินแดนใหม่ คืออเมริกา การพัฒนานี้ก็ถูกใช้ให้เป็นประโยชน์กับดินแดนใหม่และประชากรในโลกใหม่ ทำให้การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นี้ได้เจริญขึ้น จนกลายเป็นวิชาที่สำคัญที่สอนกันในมหาวิทยาลัยและสถาบันฝึกอาชีพที่สำคัญทุกแห่ง